เฟิร์นนพจิรา นางเอกสาว วิศวกรรมโยธา
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับนางเอกสาวที่จบวิศวะนะคะ เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเฟิร์นนพจิราค่ะ คลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปส่องโปรไฟล์ของเขาให้มากขึ้นกันค่ะ เฟิร์นนพจิรานะคะ เข้าสู่วงการบันเทิงจากการร่วมประกวด Mister and Miss ประดู่แดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเฟิร์นเนี่ยคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังได้รางวัลอันดับ สอง ในการประกวดเทพีสวนปาล์มจนทำให้ความโดดเด่นของนางเนี่ยเข้าตาผู้ใหญ่ในวงการค่ะ ก็เริ่มมีการชักชวนให้มา cast ในโครงการต่างๆ และได้รับโอกาสเป็นนางเอกครั้งแรกในละครเรื่องทานตะวันจันวาด และด้วยการรับบทนางเอกครั้งแรกก็ทำให้เฟิร์นเนี่ยมีผลงานการแสดงละครอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาค่ะ ที่บอกว่าเฟิร์นเป็นนางเอกสาววิศวกรรมโยธา เพราะว่าเขาเนี่ยจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ และระดับปริญญาโทก็ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะ จบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอาเป็นว่าสาวคนนี้นะคะ ดีกรีไม่ธรรมดาค่ะ โปรไฟล์เรื่องการศึกษาเนี่ยแน่นมากๆ ส่วนผลงานของเขาฝีไม้ลายมือก็แน่นเช่นกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset